อ่าสวัสดี เรียนทุกคนครับผม ใครมาแล้วยกมือขึ้นหน่อย
ครับอาจารย์
อ่า ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ ไปดูสไลด์กันเลย อาจารย์ทำสไลด์มาให้ อ่า วันนี้จะมาสอนเรื่อง การเล่นกีต้าร์แบบพื้นฐานนะครับผม อ่า ตำแหน่งของนิ้ว นะ มือขวาเนี่ย ใช้ดีดกีต้าร์ครับผมไม่ว่าจะใช้ปิกหรือใช้นิ้วก็ตาม ส่วนมือซ้ายเนี่ย ใช้จับคอร์ด ครับผม นิ้วชี้เนี่ยคือหมายเลขหนึ่ง นิ้วกลางเนี่ยคือหมายเลขสอง นิ้วนางเนี่ยคือหมายเลขสาม นิ้วก้อยนี่คือหมายเลขสี่ เอาผมจำไว้ให้ดีนะครับผม คอร์ดพื้นฐานนะครับผม คอร์ด C นิ้วชี้ อยู่สายที่สองช่องที่หนึ่ง จับเลย อ่านิ้วกลาง อยู่สายที่สี่ช่องที่สอง นิ้วนางอยู่สายที่ห้าช่องที่สาม อ่าจำไว้ให้ดีนะ ต่อไปคอร์ด A minor นิ้วชี้ อยู่ สายที่ สองช่องที่หนึ่ง นิ้วกลาง อยู่สายที่สี่ช่องที่สอง นิ้วนาง อยู่สายที่สาม ช่องที่สอง อ่าจำไว้นะ คอร์ด D minor นิ้วชี้ อยู่สายที่หนึ่งช่องที่หนึ่ง แบบนี้ นิ้วกลาง อยู่สายที่สามช่องที่สอง นิ้วนาง อยู่สายที่สองช่องที่สาม อ่า จำไว้นะ ต่อไปคอร์ด จี เซเว่น นิ้วชี้ อยู่สายหนึ่งช่องที่หนึ่ง นิ้วกลาง อยู่สายห้าช่องที่สอง นิ้วนาง อยู่สายหกช่องที่สาม อ่า จำสี่คอร์ดนี้ไว้ให้ดีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาทวน ลักษณะการดีดคอร์ดนะครับ พื้นฐานนะครับผม ลูกศรขึ้นเนี่ยเขาให้ดีดลงนะ ดีดลงแบบนี้ นะครับผม ส่วนลูกศรลงเนี่ยเขาให้ดีดขึ้นนะครับผม จำไว้ว่า ลูกศรขึ้นให้ลง ลูกศรลงให้ขึ้น นะครับผม ส่วน เลขหนึ่งสองสามสี่เนี่ย เป็นการนับจังหวะนะครับผม การนับจังหวะแบบนี้ สามารถนับได้ถ้าเรามี metronome แต่ถ้าเราไม่มี metronome เนี่ย เราจะต้องใช้อวัยวะบางส่วนของเราที่ไม่ได้ใช้งาน ครับผม ในการ ที่จะนับจังหวะ ก็คือเท้า ครับผม เราอย่าไปใช้ส่วนอื่นนะครับ ส่วนอื่นมันไม่สามารถจะไปนับจังหวะได้ ครับผม อ่าต่อไป ทีนี้เป็นคำถามนะ ให้ถาม เดี๋ยวถามกิรติ
ครับผมอาจารย์
อ่า คอร์ด C จับในตำแหน่งใดบ้าง
เอ่อนิ้ว นิ้วชี้ใส่ที่
อ่ามีข้อมีข้ออยู่ มี
นิ้วชี้ใส่ที่สองครับช่องแรกครับ แล้วก็นิ้วกลาง ใส่ที่สี่ช่องสอง แล้วก็นิ้วนางใส่ที่ ห้าช่องสาม
อ่า อยู่ในข้อไหน
อะไรนะครับ ข้อข้อข้อกอครับ
อ๋อถูกต้องครับ อ่า ต่อไป นาย กันตพัฒน์
ครับอาจารย์
อ่า ข้อสอง กีตาร์ที่นักเรียนทำรังเรียนอยู่เนี่ย เป็นกีต้าร์อะไร ไม่ใช่ของเธออะที่ไม่ใช่ของเธออะ
อ่ากีต้าร์โปร่งครับ
อ๋อถ้าเป็นของเธอ
กีตาร์โปร่งครับ กีต้าร์ไฟฟ้าครับ
อ่า ถูกต้อง ต่อไป นายกฤษณะ
ครับผม
ข้อที่สาม คอร์ดพื้นฐานมีคอร์ดอะไรบ้าง
A minor C แล้วก็ D minor ครับ
อ่า ลองต้องปรับเสียงเอ็กโคหน่อยนะ โอเค ถือว่าเข้าใจกันนะครับผม นายอัตชัยเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับเข้าใจครับ
อ่า ลองดีด คอร์ด C ครูดูซิ
ได้ครับ
อ่า นายกันตพัฒน์ไหนลองดีด A minor ให้ครูดูดิ
ได้ครับได้ครับ
โอเค นายกิรติ
ครับ
สั่งให้นายกิสั่งให้นายกฤษณะบอก ไอ้บอกกินายกฤษณะให้ ดีด D minor ให้ครูดูสิ
ชนะ ดีดีไม่ได้ให้อาจารย์
ครับได้ยินแล้วครับ D minor ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อ่าใช่ครับ อ่าดีมากต่อไปนายกฤษณะนะครับผม
ครับ
สั่งให้นายกฤษณะดีด G เซเว่น ให้ดูสิ
อะไรนะครับอาจารย์ครับ
นายกฤษณะสั่งให้นายกฤษณะ ดีด G major G G เซเว่น ให้ดูสิ ไม่ใช่ G major ขออภัย
ครับ
โอเค ถือว่าเข้าใจกันนะครับผม อันนี้ผมจะจบคลาสเรียนเป็นเท่านี้นะครับผม ขอให้ทุกคน นำหลักสูตรผมไปฝึกนะครับผมจะได้ มีความชำนาญมากขึ้นนะครับผม ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับผมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์